อย่าเพิ่ง
จับ
อ่ะตะกร้านี้อย่าแอบเบิ้ง
เอาไปลูกนึงเอาไปให้ครบก่อน เออ ไปเลย
เบิ้งหนูจะ
ลอยมาได้เลย
มาอันนี้ก็
เอ้าได้สีส้ม
เอากระว่างของไผของมันตัว
เอาคือว่าได้อันเดียวกัน
มันเป็นครูอยู่แล้ว ตะกร้าไผตะกร้ามัน
อ่ะไม่คูแล้ว
อีกแล้วบ่
ไอ้ดูไอเอาอันนี้อันนี้
บ่
เอา
โอ้โห
เอาอามชนะนะ เอาเป่ายิงฉุบเก่งเถอะวะเอาเอา
อันนี้สีที่ลูกผู้ชาย
เอาใครจะชนะ เออ เอา
อ่ะพี่ลูก
ได้บ่
ไอ้ดูเรือสามลูกสุดท้าย
เอา
ชนะแล้วไงเฮ้ยไอ้มึงแค่บอลเลย
เอา
อู้เหลือสองลูกสุดท้าย
เอา
เหลือเดียว
เออพัฒนาไอ้เทีย
เดียวสอง
เหลืออันเดียวมา
ตู้เหลืออันเดียวละอ่า
ชนะแล้ว
เออพี่ควบคู่ก่อน จับบอลจับบอลสี ยกขึ้นสูงสูง
แขนมาหอด
เอาจะได้สีไหน
ไอ้ด้วยว่า
แขนมาหอด
เอาจะได้สีไหนเอายกขึ้นมา
เขียวเขียว
เขียว
เขียวอ้าวสีเขียวลูกไหนเอาเลือกเอา
เอามาได้เขียวเขียวเบิดแล้ว
สีเขียวหนึ่งลูก เขียวเขียวไหนเอาจิ้มเอง ห้ามเรียกนั่นล่ะจิ้มเอาจิ้ม
มันก็ยิบเหรียญอยู่เฮีย
เออชักบาท
ห้าบาทอีกแล้ว
โอ้ยซาบาทยังอยู่เด้อบุญเด้อซาบาทก็ยังอยู่
แม่สู
เออ